สวัสดีเพื่อนนักลงทุนทุกท่าน ช่วงนี้ตลาดก็ไม่ดี เราก็มาศึกษา งบการเงินของหุ้นกันเรื่อยๆนะครับ วันนี้เราจะมาดูงบไตรมาส 3 ของ 7 หุ้นค้าปลีกกันนะครับ ไตรมาส 3 ของปี 66 หุ้นที่จะนำมาพูดถึงเนี่ยก็คือหุ้น CPALL นะครับ CP Axtra BJC นะครับ Barry Jucker นะครับ CRC Central Retail Corporation นะครับ Home Pro Global สยาม Global House นะครับ ดูและก็ดูโฮมนะครับ เรามาดูสินทรัพย์กันนะครับ สินทรัพย์สูงสุดก็คือ CPALL นะครับรองลงมาคือ CP Axtra BJC หรือ Big C นะครับ CRC Home Pro Global แล้วก็สุดท้ายคือดูโฮมนะครับ CPALL มีสินทรัพย์ณไตรมาส 3 ปี 6 ที่ประมาณ 900,000 ล้านนะครับ CP Axtra 500,000 กว่าล้าน BJC 300,000 กว่าล้าน CRC 200,000 ล้านไป 200,000 ล้านไปปลายนะครับ Home Pro 63,000 ล้าน Global 37,000 ล้าน และดูโฮม 33,000 ล้านนะครับ จริงๆ CPALL กับ CP Axtra นี่ อาจจะนับรวมได้ด้วยกันนะครับ รวม 2 ตัวนี่ก็สินทรัพย์ก็ 1.4 ล้านล้านเลยนะครับ เราดูหนี้สินกันนะครับ CPALL มีหนี้สินอยู่ที่หน้าไตรมาส 3 ปี 6 นะครับ 603,906 ล้านบาทนะครับ สูงกว่าช่วงก่อนโควิด เยอะเลยนะครับ เกือบ 3 เท่า CP Axtra ก็เหมือนกันนะครับ มีหนี้สินอยู่ 234,564 ล้านนะครับ แล้วก็ BJC มีหนี้สินอยู่ 211,375 ล้าน ก็จริงๆใกล้เคียงกับช่วงก่อนโควิดนะครับ Big C CRC มีหนี้สินอยู่ที่ 210,345 ล้าน สูงกว่าช่วงก่อนโควิดนะครับ Home Pro มีหนี้สินอยู่ที่ 39,279 ล้าน ก็ สูงกว่าช่วงก่อนโควิด แต่ก็ไม่มากนะครับ ก่อนโควิดมีหนี้สินอยู่ประมาณ 30,000 ล้าน Global มีหนี้สินอยู่ที่ 14,710 ล้าน อันนี้น่าสนใจนะ Global ก่อนโควิดมีหนี้สินอยู่ที่ 19,855 ล้าน สงสัยถ้าจะดีแล้วนะครับ ดูโฮม มีหนี้สินอยู่ที่ 21,543 ล้านบาทนะครับ ก่อนโควิดมีหนี้สินอยู่แค่ 11,691 ล้านบาทนะครับ เรามาดูรายได้รวมกันนะครับ CPALL 3 ไตรมาสแรก ปี 66 มีรายได้อยู่ที่ 680,287 ล้านบาทนะครับ ก็แซงช่วงก่อนโควิดไปแล้วนะครับ แค่ 3 ไตรมาส CP Axtra ก็เหมือนกันนะครับ แค่ 3 ไตรมาสก็มีรายได้แซงก่อนโควิดไปแล้วนะครับ 61,336 ล้านบาทนะครับ BJC ปี 65 ยังมีรายได้ที่ยังต่ำกว่าช่วงก่อนโควิดเล็กน้อยนะครับและปี 63 ไตรมาสแรกก็ยังต่ำกว่าช่วงก่อนโควิดนะครับ มีรายได้ที่ 124,803 ล้านบาทครับ CRC ปี 65 มีรายได้ แซงช่วงก่อนโควิดไปแล้วครับและปี 63 ไตรมาสแรก มีรายได้ที่ 182,783 ล้านบาท สิ้นปีก็น่าจะมีลุ้นแซงก่อนโควิดนะครับ HomePro ปี 65 มีรายได้แซงช่วงก่อนโควิดไปแล้วนะครับปี 63 ไตรมาสแรกมีรายได้อยู่ที่ 54,645 ล้านบาท Global House เหมือนกันนะครับปี 65 มีรายได้แซงช่วงก่อนโควิดไปแล้วนะครับ ปี 63 ไตรมาสแรกมีรายได้อยู่ที่ 25,300 ล้านบาท ดูโฮม ปี 65 มีรายได้ แซงช่วงก่อนโควิดไปแล้วนะครับแล้วก็ปี 63 ไตรมาสแรกรายได้ก็แซงช่วงก่อนโควิดไปแล้วเหมือนกันครับ 24,075 ล้านบาท จะสังเกตว่าทั้ง 7 ตัวนี่ปี 65 นี่ มีรายได้ที่แซงช่วงก่อนโควิดไปแล้วนะครับ เกือบทุกตัวนะยกเว้น BJC Big C นะครับยังต่ำกว่าเล็กน้อยนะครับ ก็แสดงว่าค้าปลีกก็ น่าจะฟื้นกันแล้วนะครับ เรามาดูกำไรสุทธิกันนะครับ CPALL ปี 663 ไตรมาสแรกมีกำไรสุทธิอยู่ที่ 12,985 ล้านบาทนะครับ แต่กำไรสุทธิก็ยังต่ำกว่าช่วงก่อนโควิดนะครับปี 65 ก็เหมือนกันนะครับ CP Extra ปี 65 มีกำไร 7,000 กว่าล้านนะครับแซงช่วงก่อนโควิดไปแล้วนะครับ และปี 63 ไตรมาสแรกมีกำไรอยู่ที่ 5,358 ล้านบาทนะครับ อันนี้ก็น่าจะมีลุ้นแซงปลายปีนะครับ BJC ปี 65 มีกำไร 5,010 ล้านนะครับยังต่ำกว่าช่วงก่อนโควิดนะครับ ปี 663 ไตรมาสแรกมีกำไรสุทธิอยู่ที่ 3,156 ล้านบาท CRC ปี 65 ก็ยังมีกำไรต่ำกว่าช่วงก่อนโควิดนะครับปี 663 ไตรมาสแรกมีกำไรสุทธิอยู่ที่ 4,878 ล้านบาท HomePro ปี 65 มีรายได้ โทษนะครับมีกำไรสุทธิแซงช่วงก่อนโควิดไปนิดหน่อยนะครับ และปี 663 ไตรมาสแรกมีกำไรสุทธิอยู่ที่ 4,764 ล้านบาท Global ปี 65 มีกำไรสุทธิแซงช่วงก่อนโควิดไปแล้วเหมือนกันนะครับ ปี 663 ไตรมาสแรกมีกำไรสุทธิอยู่ที่ 2,111 ล้านบาท ดูโฮมตัวสุดท้ายนะครับ ปี 65 ก็มีกำไรแซงก่อนโควิดไปแล้วครับ ดูโฮมปี 64 นี้ก็แซงก่อนโควิดนะครับ และปี 663 ไตรมาสแรกมีกำไรสุทธิอยู่ที่ 388 ล้านบาท เรามาดู ROA กันนะครับ Return on Asset นะครับ การบริหารสินทรัพย์นะครับ ค่าที่เหมาะสมอยู่ระหว่าง 12 ถึง 15% นะครับ ก็ ส่วนใหญ่ค่าจะต่ำหมดเลยนะครับ CPALL 4.5 CP Axtra 3.26 BJC 3.37 CRC 5.48 Home Pro อันนี้ค่าดีแล้วครับ Home Pro นี่ ค่าค่อนข้างสวยแล้วครับ เพราะเป็นหุ้นปันผลดี Home Pro ปี 66 13.45% นะครับ Global 8.98% ก็ไม่ขี้เหร่นะครับ และดูโฮม 2.81% กัน เรามาดู ROE นะครับ Return on Equity นะครับ ถ้าไม่น้อยกว่า 15% จะถือว่าเป็นหุ้นที่สร้างกำไรได้สูงนะครับ CPALL อันนี้ค่าดีเลยนะครับ 15.70 CP Axtra 2.71 ต่ำจากเกณฑ์นะครับ BJC 4.06 CRC 12.46 นี่ก็ดีนะครับถึงจะไม่ถึงเกณฑ์ Home Pro นี่ ดีมาตลอดทุกปีนะครับ ปีนี้ 27.61% นะครับ Global ก็จริงๆ ค่าก็ไม่น่าเกลียดนะครับ ส่วนใหญ่แต่ละปี 10 กว่าๆปีนี้ 11.96 นะครับ และดูโฮม 2.85 นะครับ เรามาดู ราคาล่าสุดณวันที่ 23 พฤศจิกายน 66 กันนะครับ CPALL 55 บาท 50 สตางค์ book อยู่ที่ 11 บาท 89 สตางค์ CP Axtra 28 บาท 50 สตางค์ book value อยู่ที่ 27 บาท 43 สตางค์ สูงกว่า book นิดหน่อยนะครับ BJC ตัวเดียวเลยครับที่ต่ำ book นะครับ 27 บาท book อยู่ที่ 29 บาท 51 สตางค์นะครับ CRC 39 บาท book 11 บาท 21 สตางค์ Home Pro 12 บาท book อยู่ที่ 1 บาท 82 สตางค์ Home Pro นี่สูงกว่า book เยอะมากนะครับ แต่ว่าที่สูงว่า Home Pro นี่ปันผลดีมาตลอดนะครับ Global 17.60 บาทนะครับ book 4.55 บาทนะครับ ดูโฮม 12.50 บาท book 3.88 นะครับ เรามาดูค่า PE กันนะครับ ก็ เป็นค่าที่นักลงทุนสาย VI นำมา ดูกันนะครับ ถ้า หุ้นที่ให้ผลตอบแทนดีค่า PE ไม่ควรเกิน 18 เท่า CPALL ปีนี้ 31.34 นะครับ เกินไปละ CP Axtra 39.19 BJC 23.45 CRC 28.72 Home Pro 25.21 นะครับ Home Pro ก็ยังเกินนะครับ แต่เกินไม่ได้เยอะ Global 33.93 นะครับ และดูโฮม 110 นะครับ ก็ PE เกิน 18 เท่าทุกตัวเลยนะครับ เรามาดูอัตราส่วนผลตอบแทนเป็นเปอร์เซ็นต์กันนะครับ CPALL มีปันผลทุกปีนะครับ สูงสุดปี 63 นะครับ 2.13% ปีนี้ 1.33% นะครับ CP Axtra มีปันผลทุกปีเหมือนกันนะครับ สูงสุดปี 62 นะครับ 3.10% ปีนี้ปันผล 1.76% นะครับ BJC มีปันผลทุกปีนะครับ สูงสุดคือปีนี้เลยนะครับ 2.86% CRC มีปันผล สูงสุดคือในปี 64 นะครับ 1.25% ปีนี้ปันผล 1.23% CRC นี่เพิ่งเข้ามาในตลาดหลักทรัพย์ในปี 63 นะครับ HomePro นี่มีปันผลทุกปีนะครับ สูงสุดคือปีนี้เลยนะครับ 3.09% Global มีปันผลทุกปีนะครับ ไม่ได้เยอะนะครับ สูงสุดคือปีนี้เหมือนกันนะครับ 1.31% และดูโฮมนะครับ ปี 62 ไม่มีปันผลนะครับ แต่ 63 ถึง 66 มีปันผลทุกปีนะครับ สูงสุดคือปี 65 นะครับ 0.13% ปีนี้ปันผล 0.05% เรามาดูอัตราส่วนเงินปันผลตอบแทนเป็นจำนวนเงินบาทกันนะครับต่อหุ้น CPALL ปันผลสูงสุดคือ1บาท25 สตางค์ในปี 63 นะครับ ปีนี้ปันผล 75 สตางค์ CP Axtra ปันผลสูงสุดปี 64 นะครับ 1 บาทต่อหุ้นนะครับ ปีนี้ 51 สตางค์ต่อหุ้น BJC ปันผลสูงสุดคือปี 63 นะครับ 93 สตางค์ต่อหุ้น ปีนี้ 80 สตางค์ต่อหุ้น CRC ปันผลสูงสุดคือปีนี้นะครับ 48 สตางค์ต่อหุ้น Home Pro ปันผลสูงสุดคือปีนี้นะครับ 39 สตางค์ต่อหุ้น Global นี่มีปันผลทั้งจำนวนเงินและ ปันผลเป็นหุ้นนะครับ Global ถ้าปันผลเป็นจำนวนเงินสูงสุดคือ 25 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ก็คือปีนี้นะครับ 25 สตางค์นี่ปันผลปีที่แล้วก็ 25 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ และที่สำคัญคือ ปันผลเป็นหุ้นด้วยครับ ปีนี้ปันผล 24 หุ้นต่อ 1 หุ้นนะครับ แล้วก็ปีที่แล้ว 23 หุ้นต่อ 1 หุ้นนะครับ ดูโฮม คล้ายๆกับ Global นะครับ มีปันผลเป็นหุ้นเหมือนกันนะครับ ปันผลเป็นจำนวนเงินสูงสุดคือ 2 สตางค์ต่อหุ้นครับปี 63 กับ 65 ปีนี้ปันผลที่ 1 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ แต่มีบวกนะครับ บวกปันผลเป็นหุ้นคือ 16 หุ้นต่อ 1 หุ้นนะครับ ก็เพื่อนๆท่านใดสนใจหุ้นค้าปลีกอยู่ก็ สามารถนำไปศึกษาต่อได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ